มื้อนี้มาตามอาจารย์สว่าง เป็นเลขขันน้ำมนต์เปิดดวงค่ะ พอดีเพิ่นอยากให้ทางช่องแม่ตุ๋ยเป็นสะพานบุญให้ เพราะว่าเพิ่นเห็นเป็นช่องน้อย เพิ่นอยากว่าหามีคนติดตามหลาย หาดังคือเขาว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นเลยอยากซอยเพิ่นว่า จะเป็นเลขขันน้ำมนต์เปิดดวงตัวใด ไปตามอาจารย์สว่างได้เลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
เห็นของวงซั่น สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้พ่อใหญ่ลีกับยายตุ๋ยเพิ่นกำลังพากันเบิ่งอยู่นี่ว่า ภาพของอาจารย์สว่างส่งมา เป็นภาพขันน้ำมนต์ ขันน้ำมนต์แล้วมีเลข เพิ่นเลยให้ตีเบิ่งว่าแม่นเลขตัวใด ขันน้ำมนต์นี่เป็นขันน้ำมนต์เปิดดวง มันบ่แม่นขันน้ำมนต์ธรรมดาคือจั่งอันนั้น เป็นน้ำมนต์เปิดดวง ขันน้ำมนต์เปิดดวง ก็เลยเบิ่งกันอยู่นี่ ว่ามันเลขตัวใด เบิ่งไปเบิ่งมา คันเบิ่งตามทางของโทรศัพท์ถูกทางนี่ มันสิเป็น 79 แล้วก็เบิ่งกลับทาง เบิ่งกลับทางจั่งซี้ มันสิเป็น 16 เบิ่งก็เบิ่งได้สองตัวส่ำนี้ล่ะตุ้ย เขียนลงไว้โลด มันสองตัวส่ำนี้ล่ะ
อาจารย์สว่างนี่เพิ่นให้เข้ามาหลายงวดแล้วเด้อเนาะ
เพิ่นให้เข้ามาหลายงวด
ก็เลยแล้ว ทางช่องเฮาเลยอยากเอามาเป็นสะพานบุญให้เพิ่น
เพิ่นก็เลยว่าจากกันขันน้ำมนต์นั่นเปิดดวงนี่ล่ะ เพิ่นว่าบ่อยากให้เพิ่นเห็นในนี่ เพิ่นว่าอยากซอยเหลือทางช่องของแม่ตุ๋ยกับพ่อใหญ่ลีให้เจริญรุ่งเรือง เพิ่นเลยเฮ็ดน้ำมนต์เข้ามาในโทรศัพท์ให้
เพิ่นเห็นเป็นช่องน้อย เพิ่นเลยอยากสนับสนุนเนาะ
ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีอยู่นะ
เห็นเป็นตัวใด
ตามที่เบิ่งนี่ เบิ่งเห็นเป็น
นี่
79 กับ 16 ว่ะ
7
เพราะหมุนกลับหัว
79
ตัวก็เอาอันเลขขันน้ำมนต์นี่ลงให้เพิ่นเบิ่งนำ
ค่ะ
ว่าเพิ่นสิตีเป็นเลขตัวใด แต่ว่าเฮามองเห็นเฮาก็ว่าได้ตีได้ส่ำนี้ ตามที่คนเคยเฮ็ดเลขเนาะ
ค่ะ
คนที่เคยเฮ็ดเลขกับคนนั้นลงทุนเลขนี่มันสิบ่คือกัน อาจสิมองคนละอย่าง
แต่ว่าเอฟซีเห็นเป็นตัวใดก็คอมเมนต์มา เดี๋ยวไปตีซอยกันเนาะ
เอฟซีมองเห็นเป็นตัวใดคอมเมนต์มาบอกพ่อใหญ่ลีในหารวยนำกัน
ตีซอยกันเด้อค่ะ
เพิ่นให้ถืกมาหลายงวดแล้วล่ะ เพิ่นก็เลยว่าลองให้ช่องนี้ดังเบิ่งกันหน้าบัดนี้ ช่องอันผู้อันมีคนเบิ่งน้อยๆนี่มันเด้
เพราะว่าเป็นช่องคนติดตามเขาจะได้หมื่นกว่าเนาะเป็นช่องน้อยๆเพิ่นก็เลยอยากสนับสนุน เป็นสะพานบุญให้ เพิ่นว่ามันเข้ามาหลายงวดแล้วเพิ่นว่าเพิ่นก็เลย อยากเอามาให้ช่องแม่ตุ๋ย มาลงเป็นสะพานบุญเพราะว่า หาดังคือช่องใหญ่เขาเจ้าว่าซั่นอยากสนับสนุนเป็น นิมิตหมายที่ดีว่าซั่นพอลี่ว่า พอดีก็เลย อยากให้ FC โชคหมานนำ ก็เป็นของรัฐบาลไทยแม่นบ่ แม่นแน่เนาะ รัฐบาลไทยบ่
คิดว่าเป็นรัฐบาลไทย
ก็อยากนั่นก็ไปซื้อลาวก่อนก็ได้มื้อนี้แม่นบ่
แม่นก็ไปแวะลาวก่อนล่ะว่าพอเราเห็นมื้อนี้เราก็ต้องไปเบิ่งลาวนำหั้นล่ะจั่งแม่น
มื้อนี้หวยลาวออกค่ะ ซื้อลาวจั่งไปรัฐบาลไทยก็ได้ค่ะเพราะว่า หามันไปลาวก็ได้เพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อหวยลาวออกค่ะลองเบิ่งค่ะ สิออกตัวใดก็บ่มีผู้รู้เนาะแต่มันเป็นแค่แนวทางค่ะ เพิ่นก็บอกว่ามันเข้ามาหลายงวดแล้วเพราะว่า ก็บ่รู้ว่ามันจะเข้าบ่เข้างวดนี้เนาะลองเบิ่งแม่นบ่
ลองเบิ่งครับ
คันบ่ลองก็บ่รู้เนาะค่ะ
ลองเบิ่งแล้วก็ลองเอามาให้เพิ่นเบิ่งให้นำตีให้นำนะ มักอยู่ มัก เรื่องนี้อยู่มันเห็นชัดนะ
ค่ะ
มันเห็นคิดว่าชัดเจนแล้ว
ขันน้ำมนต์อีหยังเกาะเราจะเขียนลงใต้ไหมขันน้ำมนต์
ขันน้ำมนต์เปิดดวงมันบอกมาอยู่
ขันน้ำมนต์เปิดดวง
น้ำมนต์เปิดดวง
น้ำมนต์เปิดดวงเอาขันน้ำบ่
เอาก็เอาสิเนาะ
ขันน้ำมนต์เปิดดวงเพิ่นว่านะ ขัน น้ำ
ว่าขันน้ำมนต์เปิดดวงก็สิว่าอุ้มมาหอบมาติโอ้ตัวกัน
มนต์ เปิด ดวง ค่ะลองเบิ่งเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นว่ามันเข้ามาหลายงวดแล้ว ก็เลยอยากให้เอามาให้ทางช่องแม่ตุ๋ยเป็นสะพานบุญให้เนาะ ค่ะ
ถ้าเป็นผู้ที่มีโชคนำกันครับ
ค่ะถ้าดวงเข้ากันสมพงษ์กันค่ะ เพิ่นก็ว่า เป็นช่องน้อยเพิ่นอยากสนับสนุน เอามาให้ทางช่องแม่ตุ๋ย รวยรายวันนี่ล่ะ ก็เข้าบ่เข้าก็ลองเบิ่ง FC ก็ได้ เพราะว่าเพิ่นให้มาเราก็ต้องนั่นเนาะ
ต้องมาเบิ่งแล้วมันน้อยตัว
ค่ะเลขบ่หลายตัวค่ะก็ไปเบิ่งซอย
ตามเบิ่งนี่เบิ่งได้แค่สองตัวเท่านี้ล่ะ
ก็ไป FC ก็ไปเบิ่งซอยกันแล้วก็เดี๋ยวสิลงขันน้ำมนต์ลงไปในคลิปนำก็ ไปพิจารณาเบิ่งวิเคราะห์เบิ่งว่าเห็นเป็นตัวใดเห็นคือกันกับพอลี่เห็นบ่เพิ่นเห็นแบบนี้ ก็เลยสิลงให้ ก็สิลงให้ตามเห็นเนาะเพิ่นว่าเพิ่นเห็น79กับ16ว่าซั่นเพิ่นว่าถ้าว่า FC จะเห็นแบบเดียวกันบ่ก็ลองไปเบิ่งแล้วก็ คอมเมนต์มาค่ะแล้วจะลงขันน้ำมนต์ลงในคลิปให้แม่นบ่
แม่นๆ
ว่าไปเบิ่งว่ามันเป็นตัวใดค่ะ มันก็ ส่งมาให้แล้วขันน้ำมนต์แม่นบ่ เอาให้ FC เบิ่งแล้วก็ว่ามันจะเป็นตัวใดลองพิจารณานำกันแล้วได้ตัวใดก็คอมเมนต์มาบอกค่ะ ว่าได้ตัวเดียวกันกับพอลี่เห็นบ่เพิ่นเห็นเป็น79กับ16แค่นั้นเพิ่นว่า
เฮาสิจั่งใดเอาภาพเข้าไปนะ
โอ้ยบ่นั่นเฮ็ดเป็นอยู่
ให้เป็นจั่งซี้
ค่ะสิเอาภาพขันน้ำมนต์ลงในคลิปให้ได้อค่ะก็จังไปเบิ่งว่ามันเป็นตัวใดจังไปพิจารณาเบิ่งมันได้ตัวเดียวกับที่พอลี่เห็นว่าเพิ่นเห็น79กับ16สองตัวแค่นั้น อันจะกลับหัวก็กลับได้นี่แหละ79 76ก็ได้แม่นบ่หรือว่า16 19ถ้ามันปีนหัวลงค่ะมันสิลงให้มันก็สิหลายตัวไปปีนหัวเอาแล้วค่ะ
ให้เพิ่นเบิ่งเอาหาบ่เห็นตัวเดียวกันกับเรา
ลองเบิ่ง ค่ะ ว่ามันสิอันแม่นคืออันอาจารย์สว่างว่าบ่ก็บ่ฮู้คือกันแม่นบ่
แม่น
ว่ามันจะแม่นบ่แม่นก็ลองเบิ่งค่ะเพิ่นว่าจั่งซั้นล่ะมันสิคันบ่ลองก็บ่ฮู้เนาะค่ะถ้ามันแม่นเดี๋ยวงวดรุ่นก็สิเอาให้อีกแม่นบ่
แม่นๆ
เพิ่นว่าลองเบิ่งงวดแรกก่อนถ้างวดนี้มันเข้างวดรุ่นเพิ่นก็จะส่งมาให้อีกคือเก่านะเพิ่นว่าเอามาลองเบิ่งก่อนงวดแรกเพิ่งจะให้ทางช่องเฮาเป็นเที่ยแรกเนาะค่ะ อาจารย์สว่างค่ะเพิ่นก็บ่แนะนำหม้องเพิ่นอยู่ดอกเพิ่นบอกส่ำนี้ค่ะเพิ่นบ่อยากให้คนรู้เพิ่นว่าเพิ่นเป็นพระอาจารย์เพิ่นว่า
เพิ่นเป็นอาจารย์เกี่ยวกับ
ค่ะ
น้ำมนต์เกี่ยวกับหมู่นี้ล่ะเพิ่น
ค่ะ บ่อยากออกนั่น
สวดแหน่ได้ซุอย่างพู้นล่ะเบิ่งทรง
ค่ะ เลยอยากเอามาเป็นสะพานบุญ
บ่ทันได้ยินเห็นจักเที่ยได้ยินว่าจักเที่ยเดะน้ำมนต์เปิดดวงนี่
ค่ะ
เฮาก็มีอาจารย์สว่างผู้เดียวนี่ล่ะ
ก็ลองเบิ่งเนาะมันสิเป็นจั่งใดก็ได้แม่นบ่
แม่นๆ
ว่ามันสิแม่นคือเพิ่นว่าว่าเพิ่นว่าเข้ามาหลายงวดแล้วก็เลยเอาอยากให้ช่องแม่ตุ้ยนี่เอามาลองเบิ่งว่าเป็นช่องน้อยเพิ่นอยากสนับสนุนถ้ามันดังเปล่งปลั่งคือเขาเพิ่นว่า <laughs> คันจักสิจั่งใดก็คอยเบิ่งค่ะ ว่ามันสิแม่นบ่คือเพิ่นเว้าบ่
แม่นก็สิห้วย
ค่ะ
คันแม่นเพิ่นติดต่อมาอีกก็นี่ก็สิ
ค่ะ
อาจสิขอน้ำมนต์มาเปิดเจ้าของนำอยู่นี่
ค่ะ โชว์อีกเทื่อหนึ่งค่ะ อาจารย์สว่างนะขันน้ำมนต์เปิดดวงค่ะได้79กับ16พอลี่เห็นเป็นสองตัวแค่นี้เพิ่นส่องเบิ่งคักแล้วเพิ่นว่าเห็นเป็น79กับ16ค่ะ FC ไปเบิ่งนำกันว่าจะเห็นเป็นตัวใดจังคอมเมนต์มาเนาะ
แม่นๆ
ว่าจะเห็นคือกันกับพอลี่เห็นบ่เพิ่นเห็น79กับ16เด้อค่ะเพิ่นว่า เข้ามาแล้วหลายงวดซ้อนเพิ่นว่าแม่นบ่แม่นก็ลองเบิ่งเพิ่งให้ทางช่องเฮาเป็น
เพิ่นว่าเฮ็ด
ครั้งแรกเนาะค่ะ
ขันน้ำมนต์ยามใด มันก็ตีถืกโลดนะ เพิ่นก็เลยส่งให้เบิ่ง
ค่ะ เอาเอฟซีเอาไปลองเบิ่ง หามีโชคมีลาภ หาดวงสมพงษ์เพิ่นกับอาจารย์สว่างแม่นบ่
แม่น
ขันน้ำมนต์เปิดดวงค่ะ
ยามใดมันออกยามนั้นเบิ่งลองเบิ่งกันนะ
เป็นขันน้ำมนต์ ขันน้ำมนต์เปิดดวง ให้เอฟซีเอาไปซื้อแล้วให้คือคำเพิ่นเว้า เพิ่นว่ามันเข้ามาหลายงวดแล้ว ก็เอาไปซื้อก็ให้มีดวงกับเพิ่นเนาะ แม่นบ่
ผู้ใดได้มองได้เห็นก็ให้มันสว่างคือจังซื่อ
เออ เพิ่นชื่ออาจารย์สว่าง เอาไปซื้อแล้วก็ให้มันเฮงมันปัง ให้มันสว่างคือชื่อเพิ่นแม่นบ่
แม่น
ให้มีโชคมีลาภ ให้มันหมานเด้อค่ะ ไปลองเบิ่งก่อนสิไปรัฐบาลไทยก็ไปซื้อลาวลองเบิ่งมื้อแลง หามันมีดวงสมพงษ์กับอาจารย์สว่าง เลขขันน้ำมนต์เปิดดวง ให้โชคๆ มันๆ
ลงทุน อย่าสว่าซื้อ
หยังก็
ว่าให้ว่าลงทุน
ให้เอาไปลงทุน
เออ
ให้เอาไปลงทุนลองเบิ่งว่ามันสิแม่นคือเพิ่นว่าบ่ คืออาจารย์สว่างว่าบ่ ให้โชคให้หมาน หามีดวงกับเพิ่น ให้เฮงให้ปัง ให้มันหมาน ให้ร่ำรวยๆ กับ
เว้ามานี่เพิ่นนี่ก็
อาจารย์สว่างนะคะ
น้ำมนต์นั่นอาจารย์สว่างอีหลีแล้วล่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ ที่สิเข้ามารับชมรับฟัง สวัสดีค่ะ